สวัสดีครับ วันนี้ที่ Prodrive นะครับพามาชม Toyota GR Yaris นะครับวันนี้ที่เราตกแต่งไปแล้วนะครับ ก็จะมีอย่างที่เห็นก็จะเป็นล้อ Yokohama ADVAN นะครับ RG4 เป็นสีขาว เป็นกรองอากาศของ Eventuri แล้วก็มีใส่ของ HKS ด้วยนะครับอันนี้เป็น step แรกครับ คันนี้ภายนอกนะครับยังเดิมๆอยู่ แต่จริงๆ ลูกค้าเนี่ยสั่งชุดแต่งของ Yaris ไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เคยสั่งของแต่ง Yaris ก็จะรู้กันว่าจะใช้เวลาผลิตค่อนข้างนานนิดนึงนะครับก็ไม่แน่เนี่ยจะข้ามไปอีกปีหน้าเลยกว่าจะได้ใส่ตกแต่งกันนะครับ ก็จะมีตัวท่อ Remus นะครับ ตัวนี้เป็น cat back แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นปลาย Black Chrome นะครับ ก็จะเป็นตัวค้ำเนี่ยของค่าย DNA Racing Component ซึ่งตัวนี้เราก็ช่วยหามาให้แล้วก็สั่งมาจากอิตาลีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเลย แล้วก็ที่เราต้องมาดัดแปลงนิดนึงก็คือแผ่นตัวนี้ครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันไม่มีรู เราก็ต้องไปทำตัวนี้เป็น custom มาให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มองทะลุไปก็จะเห็นเป็นเบาะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ Recaro Sportster นะครับ เป็นลูกค้าเลือกเป็นแบบผ้า นอกจากค้ำหลังของ DNA จะมีชิ้นนี้ด้วย ซึ่งจะเป็นตัวค้ำใต้ตัวถังนะครับ เป็นของ DNA จากอิตาลีสำหรับคนที่อยากสอบถามของแต่งนะครับ ติดต่อทาง LINE Official หรือทาง Inbox ตามสื่อต่างๆของเราได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ